จริงๆแล้วเป็นคนสายมูตัวแม่เลยใช่ไหม
เพิ่งมาเป็นสายมูตัวแม่ได้ประมาณสัก5 ปี
5 ปีนี้ที่ผ่านมา
5 ปีนี้ที่ผ่านมา
อ้าว
ซึ่งก่อนหน้านั้นคือเป็นคนที่ทำบุญปกติมีเวลาบวชพราหมณ์อย่างนี้อยู่แล้วอะค่ะ
อืม
นี่ไงเขาบอกว่าสายมูตัวแม่5 ปีเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันว่าบนหิ้งของเขาเนี่ยเขามูอะไรมั่งกันดีกว่าไป
ค่ะ ป่ะแม่อยากดูป่ะ
ไปค่ะข้างบนค่ะคับแคบหน่อยนะคะแม่จ๋ามาจ้ะ
ตื่นเต้นอ่ะ
นี่ไงมูตัวแม่นี่ในห้องเนี้ยมีองค์ไหนที่เรารักมากที่สุดเลย
จริงๆรักแทบทุกองค์เลยอ่ะ
ฮะ
ใช่
แล้วได้มายังไงฮะได้มายังไงแต่ละองค์เนี่ย
บางทีก็คือไปถ่ายรายการนะคะแล้วก็ได้มาคือพอพระท่านเห็นเขาก็โอ้คุณส้มเดี๋ยวเอาองค์นี้ไปนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
บางทีก็คือชื่นชอบอันนี้ก็คือไปบ้านอาจารย์โอเล่มาอาจารย์โอเล่บอกพี่ส้มพญานาคพี่ส้มต้องเอาองค์พ่อกับองค์แม่เนี่ยมาปู่ย่ามาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะส้มนี่เป็นคนชอบแบบว่าชอบทำบุญเนาะ
ค่ะ เป็นคนทำบุญมาตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าทำงานวงการแสดงค่ะ
เนาะ
คือมันมีที่มาแบบนี้หนูจะเล่าให้ฟังเรื่องมันอาจจะยาวสักหน่อยหนึ่งป้าหนูว่าตาย เสร็จแล้วบ้านกลายเป็นบ้านร้างมีคนมาเช่าอยู่
ค่ะ
แล้วอยู่มาวันหนึ่งคนที่ก็เช่าก็มีอาการเหมือนป้าที่ตายเลยน้ำลายฟูมปากเสร็จแล้วเราก็แปลกใจว่าป้าคนนี้ทำไมมีอาการเหมือนป้าเรา
อ๋อ ค่ะ
พอเขาเห็นเราปุ๊บปากเขาเบี้ยวเขาก็ร้องกอดเราเรียกเราว่าไอ้พันไอ้พันหนูชื่อพงพันธ์
อ๋อ
อืมชื่อเดิมมาเหรอ
ก็คือวิญญาณป้ามา
วิญญาณป้าเข้าป้าคนนั้น
อ่า
ทั้งที่เขาอะมาจากพิษณุโลกเขาไม่ได้รู้จักเรา
ไม่รู้เลยว่าเราชื่อพง่พันธุ์
ใช เขามาเช่าอยู่เราก็ไปกอดว่าป้าอุ้ยป้ามายังไงอะไรเงี้ยบอกเหมือนอยากได้บุญคุยกันแบบอยากได้บุญเดี๋ยวหนูทำสังฆทานให้
ก็คือคุณ อ๋อ
ก็ไปที่วัดบอกเล่าให้พระฟังพระบอกว่าถ้าอยากได้บุญใหญ่นะลูกบวชพราหมณ์เลย บวชพราหมณ์คืออะไรวะ
เออ
เออ
นั่นแหละครั้งแรกเลยบอกก็คือการนุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติตัวก็คือ
ฮะ
ถ้าเป็นไปได้หยุดกินเนื้อสัตว์
ฮะ
ทำวัดเช้า ทำวัดเย็นแล้วก็หลังเที่ยงห้ามกิน
ฮะ
โอ้มันก็ไม่ยุ่งยากเลยก็เลยลองทำ
อ๋อ อ่า
บวช3 วันค่ะ
ฮะ
แล้วกลับมาที่บ้านเหมือนเดิมเลยป้าคนนั้นมีอาการแต่น้ำลายไม่ฟูมปากค่ะมองหน้าแบบนี้แล้วก็ยืนน้ำตาไหล ขอบใจมากลูกพูดแบบคนปกติแล้วขอบใจมากลูกป้าไม่รบกวนแล้วป้าได้เกาะชายผ้าขาวลูก
ว้าว
ตรงนั้นมันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราอะ
ตรงนั้นเลย
ถูกต้อง
มาเชื่อเรื่องนี้แล้วก็มูเลย
ก็แค่เราบวชพราหมณ์แค่นั้นอะบุญถึงคนที่ตายจริงๆ
อืม
ตอนนี้ท่านทำพิธีมีก้อนหินศักดิ์สิทธิ์ดีกว่า
ค่ะ
ตกมาจากบนฟ้าเขาบอกว่าเนี่ยก็คือเหมือนประหนึ่งว่าเพชรพญานาคให้เราอธิษฐานจิต
อยู่ที่จังหวัดอะไร
สุโขทัยวัดวังเงินสุโขทัย
สุโขทัย ขอพรเสร็จแล้วคือขอพรแล้วอยากเป็นอะไร
นึกในใจอยากเป็นนักร้องแต่ว่าที่ขอไปไม่ได้ขอเป็นนักร้องขอให้มีชื่อเสียงโด่งดัง
เออ
ขอให้มีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีขอแค่นั้น
เออ
อืมแล้วนานไหม
นานไหมอ่ะ
ก็หลังจากนั้นเนี่ยชีวิตมันเหมือนพลิกเลยค่ะ